สวัสดีครับพี่น้องมาพอกันอีกแล้วครับหน้ารถคือเก่าครับผม
เย็นนี้ไปรับพวกพี่ด้วยนะ
สายแบกครับสายแบก กินข้าวเช้าครับผม โอ้ เซฟตุ้ยเฮ็ดหยังมาเนาะนี่ ย่างปลา
ตำเจล
ปลาเผา เผาตำเจียวครับผม มีผัก กรอบๆส่วนเหนียวพูละสองห่อคือเอาครับพี่น้อง
มามา
ครับกินข้าวเช้า
เข้า
วันลุยงานครับผม ทีมงานจอดอยู่ข้างๆกัน นะครับ ทีมงาน เดียวกันครับ
ทีมงานรถบรรทุก
ทีมงานรถบรรทุกสายแบกหน้ารถ กินข้าว
แก้บน
มันแยกอะไรมั้ง
เล็กชอบแกล้งเดียวสุด ข้าวเหนียวคือเรา
เหนียวคือเก่าครับผม คำใหญ่ๆยัดเข้าไปครับ บ่ได้พ้อกันเมื่อวานบ่ได้สวัสดีพี่น้องในเมื่อวานนี่
จำไฟลงไป
วันนี้ วันที่22ได้ไหมแม่นบ่ สวัสดีเช้าวัน หยังนี่ วันหยังวะ
ผ่าน
วันอังคารที่22พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ แซ่บๆหน้ารถคือเก่าครับผมแดดส่องอีกแล้วโอ้
จกตาเขาเลย
โอ้กินตาปลาครับ เวลามุดน้ำจะได้แนมเห็นครับเพิ่นว่า <laughs> เกี่ยวบ่วะ <laughs>
ตาเนี่ยเยอะเลยไม่ได้มุดน้ำมื่นตาเลย มาดิ
ทำอะไรกันนะทางนู้นน่ะโอ้ <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหมีกับทีมงานครับกับเชฟตุ้ยครับผม กินข้าวเช้ากับปลาเผาครับผม ตำแจ่วแซ่บๆพร้อมมีผักกรอบๆข้าวเหนียวผู้ละสองห่อคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอตัวไปกินข้าวกันผมไม่ได้เดินทางไป ส่งงานชลบุรีครับมื้อนี้ ห้ามไป
กันมา
บ่แม่นเด้อ
เออ
คันนี้เสี้ยนลังเด้
แม่น ลืม เห็นแต่หูเว้ย
คันนี้เสี้ยนลัง เสี้ยนลังไปไสบุ โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับผม